อยู่เวรที่โรงพยาบาลมีเรื่องตลกตลกหรือแปลกๆไหมพี่เน
โอ้เจอเยอะมากเลย แต่ว่าที่จำได้ตอนเนี้ยมีอันที่แบบชอบชอบเลยนะ เจอพร้อมเพื่อนๆเลยอ่าปกติอะคิวของโรงพยาบาลพี่อะมันก็จะมีเป็นคิวที่ยาน้อยๆ
อืมอืมอืม
ยาเร่งด่วน แล้วก็ยาเยอะๆ
อืม
พวกเนี้ยเราจะไม่เอามาปนกัน สมมุติคนไข้ได้ยานิดเดียวได้ยา
อืม
สอง ตัว แต่ต้องมาต่อคิวร่วมกับยาเยอะๆ มันก็ไม่แฟร์เนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีการแบ่งคิว ทีเนี้ยโรงพยาบาลพี่อ่ะมันก็จะมีโค้ด ถ้าเป็นยาเร็วมากๆอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะเป็นเลขหลักหน่วยเภสัชในห้องยาเขาจะรู้กันว่าเฮ้ยถ้าเราเจอเคสเนี้ยเราต้องรีบตรวจก่อนเลย
อืม
รีบเช็คเลย แล้วรีบเรียกคนไข้มาจ่ายตังค์แล้วก็มารับยาเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นเคสที่ยาน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ยากเนาะแป๊บเดียวคนไข้อาจจะได้รับยาเร็วหน่อย ทีนี้มันมีเคสนึงเป็นคุณยายนี่แหละเขาได้รับคิวยาว แต่ว่าคิวยาวของโรงพยาบาลพี่อะสมมุติว่าเลขเริ่มต้นที่
อ่า
ห้าพัน แล้วก็คิวสั้นอาจจะเริ่มต้นได้ที่แบบ พัน ก็ได้ ของคุณยายคนนี้ได้เคสที่เป็นคิว ห้าพันหนึ่ง ก็คือคุณยายเนี่ยต้องได้รับยาคนที่
อืม
สอง คนแรกคือ ห้าพัน หน้าจอรับยาเป็นคิว สองพันหนึ่ง คุณยายก็โอดครวญเลยแบบว่านี่ยายมาเร็วแล้วนะ มีคนเร็วกว่ายายเหรอนี่ยายต้องรออีกสามพันคิวเลยเหรอสามพันคิวเลยเหรอยายกว่าจะได้รับยา เราก็ต้องมานั่งอธิบายเนาะอ๋อว่านั่นเป็นคิวเร็วอย่างเงี้ยแต่ยายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแป๊บเดียวตรวจถึงแล้ว <laughs> รอไม่นานเออคนไข้ก็น่ารักดีแบบไม่ได้วีนอะไร
ยายท้อเลยนะเพราะว่ามาตั้งแต่เช้าเลยใช่ปะ
ใช่ยายบอกมาแบบตีห้าอย่างเงี้ยแบบมารอนั่งรอตรวจคนแรกเลยใช่รอสามพันคิวอะคิดดูดิ
รอสามพันคิว